จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะ
กระเทาะหน้าแว่นพายเรือออกแอน
สาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหน
อาบน้ำหน้าวัด แล้วเอากระจกที่ไหนมาส่อง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้อง อู้
เหี้ยมันไม่หมดอะ
พี่จ๋าพี่จ๋า พี่จ๋า เฮ้ยมึงอะ
จ๋าเมียจ๋า
เสร็จแล้วค่ะพี่ สามสี่
เก้า ปัง
เอาไอ้เหี้ยเนี่ยทำ ภาระ ภาระ
ปัง
โอ้ เดี๋ยวกูเอง music
ปัง
โอ้ย จัดไป ไก่ย่างสดใหม่ทุกเช้าไก่ย่างหอมกรุ่นจากเตาไก่ย่างหอมนุ่มทุกเช้า ไก่ย่างไก่ย่างห้าดาว
สามสี่
ไก่ย่าง ไก่ย่าง
มันไม่ดี มันไม่ดีกอกกะดีกอกกะดีกอกกะดากอกกะดีกอกกะดีกอกกะดา
กระถ้วยหัวเคย เริ่ม
พี่ขอพิงหน่อยน้อง
สี่กระถ้วย
ตาแดงๆพร้อม สามสี่
พอแล้วพอแล้ว อ๋อมีนี่
สุนทราภรณ์ พร้อม
ตรงกลางเลยนะ
พร้อม พร้อม สามสี่
ก่อนจากกัน คืนนั้นสองที
พวกเราสาว
สุนทราภรณ์ พร้อม
ตรงกลางเลยนะ
พร้อม พร้อม สามสี่
ก่อนจากกัน คืนนั้นสองที ได้ลูกปีน้ำยังในปีหัวนม ร้องวัน เสียวซ่านพี่ลม ได้พี่หัวนมแถมยังได้ยกสองที ก่อนจากกัน คืนนั้นสองที นั่งสองที
ได้ทุกปีแถมยังได้บีหัวนม
และพี่หัวนม
พี่ลง
เสียวซ่านพี่ลง
ได้บีหัวนมแถมยังได้เออสองที
สองทีไม่พอต้องขออีกที
ปีหนึ่งตั้งใจฟังนะครับ ต่อไปเป็นพิธีอันทรงเกียรติ รับขวัญฟักทองน้องพี่ เลิกงามยามดี ฟ้าฝนเป็นใจ สู่ทางยุคใหม่ แห่งอินเทเนีย อินเทเนีย อินเทเนีย เชียร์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 
เฮ้ยเหี้ย
ฟักทอง พร้อม พร้อม 3 4
คำเก่าฟักสองคำเก่าฟักน้องใครสาบนักฟักยาวเท่าไร
ฟักพี่นั้นหรือยาวสุดใจแม่ลางรถไฟไม่ถึงครึ่งฟัก
ขวดไม่พอกันได้ไหมพี่
ขวดแท็กซี่ต้องสองขวดยักษ์
อยากจะเห็นหัวใจพี่นั้น
เชิญน้องควักออกดูพี่ยอม
คำเก่าฟักสองคำเก่าฟักน้องใครสาบนักฟักยาวเท่าไร
ฟักพี่นั้นหรือยาวสุดใจแม่รางรถไฟไม่ถึงครึ่งฟัก
ขวดไม่พอกันได้ไหมพี่
ขวดแท็กซี่ต้องสองขวดยักษ์
อยากจะเห็นหัวใจพี่นะ
เชิญน้องควักออกดูพี่ยอม
คำเก่าฟักสองคำเก่าฟักน้องใครสาบนักฟักยาวเท่าไร
ฟักพี่นั้นหรือยาวสุดใจไม่รางรถไฟไม่ถึงครึ่งฟัก
ขวดไม่พอกันได้ไหมพี่
ขวดแท็กซี่ต้องสองขวดยักษ์
อยากจะเห็นหัวใจพี่นะ
เชิญน้องควักออกดูพี่ยอม